พี่น้องกลุ่มสตรี ตำบลสำนักทอง ที่รักทุกท่านนะครับ ท่าน รองนายก กิตกล่อมเจริญนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล สำนักทองซึ่งวันนี้เดินทางมาเป็นตัวแทน ท่านนายกสุรินทร์ ตรีไตรรัตนกูลนะครับ ท่านประธานสภาท่านสมจินต์เอี่ยมกำแพงนะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สำนักทองนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตร ที่ได้เดินทางมาร่วม นะครับทุกท่านเลย และที่สำคัญวันนี้ ได้รับการต้อนรับ จากท่าน ดร.สุรินทร์เหล่าพัทรเกษมนะครับ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ประจำจังหวัด ชุมพรนะครับ ท่านไม่ได้มาคนเดียว ท่านได้พาทีมงาน ที่น่ารัก ทีมงานที่ขับเคลื่อน จังหวัดชุมพรมาด้วย นะครับคือท่านดร.อนันต์นะครับ นายกสมาคม การท่องเที่ยว ประจำจังหวัดชุมพร เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ คือพี่น้อง ประชาชนกลุ่มสตรี ตำบลสำนักทอง ผมขอขอบคุณแทนท่านนายก สุรินทร์ ตรีไตรรัตนกูลนายกอบต.สำนักทอง อย่างสูงที่ พี่น้อง กลุ่มสตรี ตำบลสำนักทองทั้ง5หมู่บ้าน ได้ขึ้นมา จัดการแสดง เป็นกำลังใจให้กับคณะผู้บริหารกลุ่มเพื่อนสตรีด้วยกัน งานศึกษาดูงานในครั้งนี้ ผมมาในฐานะ ผู้ติดตามผู้สังเกตการณ์นะครับ ก็ต้องขอบคุณ น้องๆเจ้าหน้าที่ ขององค์การบริหารส่วนตำบลสำนักทอง ที่ได้สนองนโยบายของผู้บริหาร นะครับ จัดเตรียมที่พัก อาหารการเดินทางต่างๆให้ดีที่สุด เพื่อเป็นการดูแล กลุ่มพี่น้องสตรีตำบลสำนักทองทุกคนที่มาดูงาน และเชื่อและหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการศึกษาดูงานในเขตพื้นที่ภาคใต้ ชุมพรสุราษฎร์ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักทอง โดยท่านนายกสุรินทร์และคณะผู้บริหารทุกท่านเนี่ย มีความมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะให้ กลุ่มพี่น้องสตรีทุกคน ได้มาแลกเปลี่ยน ได้มารับองค์ความรู้ การพัฒนาต่างๆของพื้นที่ ที่อยู่ต่างแดนจากจังหวัดระยอง ให้ได้รับวัฒนธรรม การพัฒนาเจริญเติบโต ทุกอย่าง ในความเป็นสตรีในความเป็นแม่บ้าน เพื่อนำกลับไป พัฒนา ในครอบครัว พื้นฐาน เราเริ่มต้นจากครอบครัว จนไปสู่ส่วนรวมในระดับหมู่บ้าน ในระดับตำบลของเรา และผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่า ภายใต้การขับเคลื่อนของกลุ่มแม่บ้าน ที่มีความเข้มแข็ง ก็คือกลุ่มสตรีของตำบลสำนักทองเนี่ย จะนำองค์ความรู้ที่ได้มา ศึกษาดูงานในครั้งนี้2 วันเต็มๆ กลับไปพัฒนาต่อยอด เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มความสามารถ และเพิ่มความรู้ ให้กับกลุ่มเพื่อนบ้าน เป็นอย่างดีที่สุด และเชื่อเหลือเกินนะครับว่า สตรีตำบลสำนักทองเนี่ย เป็นหนึ่งไม่มีสองเพราะอะไร เบื้องต้นเลย ข้อที่หนึ่ง ความพร้อมเพรียง ผมเนี่ยเป็นผู้ติดตามมานะ จะถามน้องๆเจ้าหน้าที่ หันไปจะบอกน้องเจ้าหน้าที่จะโทรยกโทรศัพท์โทรบอกว่า เอ๊ะรถ3 คันนี้นี่ เขาขับเลยอบต.ไปแล้วนะ ผมจำได้ว่าผมรีบกลับมา จะมาส่ง พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ผมมีภารกิจเรื่องยาเสพติด กับทางจังหวัด เห็นรถ3 คันให้หลังแวบเดียวผมเลี้ยวรถเข้าอบต.เสร็จจะยกโทรศัพท์ ก็เลยถามน้องในอบต.ว่าเอ๊ะรถ3 คันนี้ใช่รถที่จะพาพี่น้องกลุ่มสตรีมาศึกษาดูงานภาคใต้ใช่ป่ะ เอ้ยทำไมเขาขับเลยอบต.ไม่ใช่ครับกำนันเขาเดินทางกันไปหมดแล้วครับ ผมเลย ไม่ยกโทรศัพท์หาน้องๆเพราะผมเข้าใจว่า เขากำลังขับเลยรั้วของอบต.ไป แต่ที่ไหนได้ เขาบอกล้อหมุน3 โมงตรง3 นาฬิกาตรง15 นาฬิกาตรง นี่คือความพร้อม ในขั้นที่หนึ่งเลยว่า ความพร้อมของพี่น้องกลุ่มสตรีตำบลสำนักทองเนี่ยมีความเข้มแข็งและพร้อมจริง ล้อหมุนก่อนกำหนด ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับล้อหมุนก่อนกำหนด อันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะว่าผมมาจริงๆแล้วผมเห็นท้ายรถ ผมบอกเอ๊ะทำไมไม่จอด ความพร้อมที่สอง อะไรรู้ไหมครับ ความพร้อมเพรียงตั้งแต่วันแรกจนมาวันนี้ ตรงต่อเวลา เป็นตัวแทนของสตรีทั้งตำบลเลยเนี่ยออกมาแสดงศักยภาพ ให้กับกลุ่มพี่น้องสตรี กลุ่มพี่น้องที่เราไปศึกษาดูงานในกลุ่มภาคใต้ ชุมพรสุราษฎร์ ให้เขาเห็นศักยภาพ ความน่ารัก ความพร้อมเพรียง ความตั้งใจที่จะมาขอแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ กับกลุ่มพี่น้องประชาชนในภาคใต้ ประธานสตรีคุยกับผมอยู่ประมาณ 20 นาที เขาบอกว่าท่านกำนันครับ ท่านกำนันคะ หนูขอชื่นชมจริงๆว่า สตรีระยองเนี่ย เอาได้ เขาบอกว่าระยองเอาได้ เอาได้ไหม เอาได้ไหม แล้วจะเอาไหวไหมเนี่ย <laughs> อ้าว ทำไมก็ถึงชม เพราะความตั้งใจ ที่พี่น้องสตรีที่มาใน วันนี้รอบนี้ ตั้งใจฟัง บทบาท ภาระหน้าที่ บทบาท กิจกรรม ของ สตรีสุราษฎร์ธานี แล้วได้นำสิ่งต่างๆที่เป็นองค์ความรู้ โดย รองนายก น้อง คนนี้รุ่นใหม่ ภายใต้การดูแลท่านประธานสภา ขับเคลื่อนร่วมกัน นี่คือสิ่งที่เขาชมมา ผมฟังและได้คุยกับกำนันในพื้นที่ที่มารับ ประธานสตรีพร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี ผมก็รู้สึกภูมิใจว่า สตรีของเรารวมแล้วเนี่ยน่าจะเกือบหมื่นปี ยังมีความสามารถ ยังมีความเข้มแข็ง มีความพร้อม สำนักทองถ้าสามัคคีกันเนี่ยทำอะไรไม่ได้แพ้ใครนะ นี่จะออกระยองเหนือให้นะไหนเจติสอยู่ไหนก็เขาเชิญขึ้นไปพูดภาษาระยองนี่ ไหนเจติสยกมือหน่อยเร็ว ยังไงตบมือหน่อย ขึ้นไปนี่คิดว่าไงรู้ไหมเที่ยวนี้แหละ ระยองเนี่ยเอาได้แน่ ว่าขึ้นไปนี่คือแบบจะโชว์ลวดลายอะ ยังไง ที่ไหนได้ ระยองยี่ ผมนั่งฟังอยู่แล้วอะไรต่อไม่มีเลยแค่นี้แหละค่ะ ผม ระยองเอาได้ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย แล้วภาษาระยองเนี่ย จะบอกสักคำว่ากินน้ำพริก หรือจะกินปลาทู เอ๊ยยังไงไม่พูดเลย อะไรก็ไม่พูดสักอย่าง บอกอย่างเดียวระยองฮิ แม่ หนูค่ะ ยกมือก่อนเลย หนูค่ะ ตัวแทน ผมว่าโอ้ดีใจผู้ช่วยนะ พวกเรานะ พวกเราตบมือกันจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นเลยเนี่ย เอาตบมือหน่อย อย่างน้อยที่สุดเป็นตัวแทนเนาะของคนระยอง นะว่าระยองเอาได้ แล้วเอาได้จริงด้วย เพราะอะไร เพราะว่าต้องเหนอตามนี้ เพราะเกิดระยอง คนตะพงเนี่ยเขาออกไปประกวดเขาได้ที่หนึ่ง 8 อำเภอ 54 ตำบล คนตะพงเนี่ยได้ที่หนึ่ง เนอระยอง สวยหรู เนอระยอง เพราะไพลิง เอ้ยไม่ใช่ เพราะพริ้ง ใช่ไหม นี่คือเอกลักษณ์อัตลักษณ์ ของคนระยอง อย่าให้เสีย เขาว่า เวลานั่งด้วยกันนะ กำนันจัดไป อย่าให้เสีย โอ้โห ผมว่าดีใจยกขึ้นมา หนูค่ะ ระยองฮิ สั้นที่สุดเลย